สวัสดีครับมาพบกับช่องบ้านสวนพอเพียงสุภาพฟาร์มสวัสดียามเย็นๆอย่างนี้ด้วยนะครับผมวันนี้ก็ มาอยู่ที่แปลงนาสาธิตนะครับข้าวกข61นะครับ ปี63ครับปี64นะครับผมพามาดูกัน ในช่วงนี้ด้วย ในช่วงข้าวที่กำลัง ได้อายุ1เดือน27วัน กับข้าวกข61นะครับผมนาปรังแปลงสาธิต กับช่องบ้านสวนพอเพียงสุภาพฟาร์มนะครับผม วันนี้ก็จะพามาดู บิ่งข้างล่างด้วยนะครับผมบิ่งที่ ผมบอกว่า ทำนาแห้งสลับเปียกนะครับผม มาดูว่าที่ทำ บิ่งล่างนี่ก็จะ ต้นมันจะสูงขนาดไหนนะครับผม อย่างสภาพที่เห็นนี่ก็ไม่ต้องตกใจเพราะจริงๆคือผมไม่ได้หว่านเต็มนะครับผมแค่ลงข้าวแค่ 700,000 เม็ด 700,000 เม็ดก็กระสอบหนึ่งเนาะเดี๋ยวนี้เขานับเป็น 700,000 เม็ดเขาไม่ได้นับว่าเป็นถัง2ถังครึ่งอะไรเนี่ย 700,000 เม็ดน่าจะอยู่ประมาณสัก2ถังครึ่ง จะได้หรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับก็น่าจะอยู่ประมาณนั้นนะครับ เพราะเดี๋ยวนี้เขาเรียกเป็นว่าเป็นเม็ดแล้วเขาไม่ได้เรียกเป็นถังเนาะกระสอบหนึ่งกระสอบหนึ่ง นี่ก็พามาดูกันนะครับผมก็เดี๋ยววันอาทิตย์นี้จะ ฉีดน้ำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับผม ดูว่าต้น จะสูงขนาดไหนนะผมก็จะพยายามปล่อยน้ำ แต่เรื่อยบางทีอาทิตย์หนึ่งครั้งหนึ่งนะครับผม ที่ตรงนี้พื้นที่ตรงนี้มันเป็นดินเหนียวนะครับผมก็มาดู ตรง ก็จะแตกกอดีนะครับผมแต่จริงๆถ้าได้น้ำสม่ำเสมอนี่ก็น่าจะ ดีขึ้นนะครับผมแต่ก็ ลองเนาะเป็นแปลงสาธิตปีนี้ก็ลองดู ว่าจะเป็น รูปแบบไหนเป็นปีแรกนะครับผม กับข้าวนาปรังนะครับผม ก็พามาดูกันนะครับก็ต้นก็สูงนะครับผม ทางนี้ก็น้ำที่จะปล่อยๆก็ยังมีขังอยู่มั่งนะครับผม ก็ต้นถือว่าสูงใช้ได้เลยนะครับผมสำหรับแปลง แปลง ที่ทำเป็น แห้งสลับเปียกนะครับผมเปียกสลับแห้ง ก็ดูแล้วก็ต้น จะสูงกว่า <laughs> บิ่ง ข้างล่างนู่นด้วยซ้ำนะครับผม จะสูงกว่าด้วยซ้ำเพราะดู จะงามกว่าจริงๆถ้าหว่านได้เต็มนะแต่ผมก็แค่สาธิตผมก็ไม่ได้หว่านเต็มผมก็จะหว่านอยู่ช่วง นี้ที่เป็น ดินน้ำที่มันไหลมา ง่ายๆหน่อยส่วนบนนี้มันก็จะ ที่มันไม่เสมอเนาะปรับไม่เสมอผมก็ไม่ค่อยได้หว่าน ครับผมอย่างนี้ก็ พอได้เนี่ยครับ ช่วงนี้ก็ ข้ามาคุยปัญหาเรื่องนี้ด้วยนะครับผม ปัญหาเรื่อง ข้าวกระทบหนาวเนาะ ก็ปีนี้ได้หนาวกัน หนาวยาวเลยถึงเดือนกุมภานะครับผมวันนี้ก็วันที่5ก็กรมอุตุแจ้งว่า7 8 9นี่ก็น่าจะมีฝนทุกภูมิภาคนะครับผมก็ภาวนาถ้ามีฝนจริงๆก็ โอเคเนาะก็เราจะได้ประหยัด เราก็จะได้ไม่ต้องอันนี้น้ำมากนะครับนี่ก็ต้องผมก็ต้อง วิดน้ำออกเข้าไป ทุกเย็นนะครับผมเพราะ ตอนนี้กำลังลงปุ๋ยบำรุง นะครับผม ลงปุ๋ยบำรุง ก็น้ำยังไม่เพียงพอก็บำรุงไปเรื่อยๆในรอบ2นะครับผมเดี๋ยวเราจะมาคุยเรื่องบำรุงปุ๋ยด้วยนะครับผม อันนี้ก็แปลงบนนี้นะครับผมนี่ก็พยายาม ก็อาจจะ ขาดน้ำมั่งแต่ไม่เหมือนบิงล่างนะครับอันนี้ก็จะเป็น น้ำสม่ำเสมอ ครับผมแปลงนี้ก็เป็นแป้งบนนะครับผม ก็ปีนี้แถวโซนบ้านสวนพอเพียงสุภาพฟาร์มตำบลดอนทองอำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลกก็ มี ลุงป้าก็บ่นกันใหญ่เลยครับว่าปีนี้ ข้าวไม่สูง เพราะมันปีนี้มันเจอกระทบหนาวยาวนะครับผมอย่างของผมก็ตั้งแต่หว่านข้าวนี่ก็เจอเลยครับผม ตั้งแต่แช่ข้าวนี่ก็โหหนาวมากเลย จนยันทุกวันนี้นะครับผมแต่ของผมก็ยังดูพอ ขึ้นหน่อย ส่วนมากในโซนทางเหนือผมไปหน่อยนะครับผมที่เขามีแอ่งน้ำหน่อยก็บอกว่าข้าว2 เดือนยังไม่ถึงคืบเลยก็น่าจะหว่านเราละ ราวเดียวกับของผมแล้วเนาะ บอกว่าไม่ถึงคืบเลยบอกปีนี้กระทบฝนมากนะครับกระทบหนาว ยาวปีนี้ นะครับผมยังไงก็ เป็นกำลังใจกันแล้วกันนะครับผมทุกพื้นที่นะครับผมก็ไม่ว่าจะเป็น หลายพื้นที่ที่ทำเจออากาศหนาวอย่างนี้เพราะเป็นข้าวอายุสั้นไม่ใช่ข้าวไหวต่อแสงนะครับผม มันไม่เหมือนนาปีเนาะข้าวพวกเนี้ย เขาเรียกว่า ยิ่งเจออากาศหนาวก็มันก็กระทบเลยมีผลกระทบเลยกับการ เจริญเติบโตนะครับผม ครับแล้วก็วันนี้ก็มา พูดคุยกันอีกเรื่องหนึ่งนะครับผมก็มี หลายท่านถามมาวันนั้นก็ไปซื้อปุ๋ยมา ก็ เราบอกถามได้วิธีถามไทยได้พูดคุยกันแล้วก็มี พี่ๆเพื่อนๆสมาชิกเข้ามา พูดคุยกันด้วยนะครับว่าใช้ปุ๋ยยังไงสูตรไหนมั่ง ก็ตามปกตินะครับผมถ้าเป็น ช่วงข้าว ตั้งแต่เราเริ่มปลูกถึง 15-20 วันหรือแล้วแต่บางคนเนาะของผมก็มาหว่านรอบแรกมาประมาณตอน เดือนหนึ่งพอดีไม่ค่อยมีเวลาว่างก็ประมาณเกือบเดือนพอดี มาหว่านผมก็สูตรแรกก็จะใช้ ยูเรีย นะครับยูเรียผสมกับอีกสูตรหนึ่งก็จะเป็น 16 20 0นะครับผมน่าจะเป็นหลายพื้นที่ที่ใช้กันเขาเรียกว่าบำรุงต้นบำรุงรากนะครับเน้นตัว หน้ากับตัวกลางนะครับผม ตัวหน้ากับตัวกลางที่บำรอบ2มีเพื่อนสมาชิกถามเหมือนกันรอบ2ใช้ สูตรไหน ก็ ผมก็ยังจะใช้อยู่ที่ เพราะมันปุ๋ยมันยังเหลือเนาะที่ผม เหลือก็ยูเรียกับ16 20 0นะครับผมนี่ก็อย่างที่เห็นเนี่ยครับก็ มันก็ ต้นก็สูงสูงสูงพอสมควรนะสูงประมาณ อาจเลยเข่าประมาณถึงเข่านะครับผมบางจุดก็อาจจะสูงสูงมากนะครับผม ก็ผมก็ยังใช้สูตรนี้อยู่นะครับผมแต่ว่าต้องดูสภาพดินเราด้วยนะครับผมว่าเราที่เราจะใช้ ว่าดินเหนียวดินทรายหลายคนถามเข้ามาเราก็ไป ถามที่ร้านปุ๋ยได้เลยว่าแล้วก็บอกเขาว่าเราสภาพดินเราดินอะไรดินเหนียวดินทรายหรือดินมันรูปแบบไหนครับผมแต่เขาก็จะแนะนำเอา หรือไม่งั้นถ้ารอบสองก็ปุ๋ยที่ใช้ก็ เน้นเลยครับเน้นตัวหน้ากับตัวหลังนะครับผมอย่างตัวหน้าตัวหลังนี่ก็เขาเรียกว่า ถ้าเป็นไปได้พยายามที่เป็นปุ๋ยที่เขาตัดมาให้เราเราแล้วเนาะเขาเรียกว่าปุ๋ยตัดนะครับปุ๋ยตัดคือเขาตัดสูตรตัดอะไรมาให้เราคำนวณให้เราว่ามีแคลเซียมเท่าไรมี ฟอสฟอรัสเท่าไรเท่าไรมันก็จะยิ่งถ้าอย่าง หลายยี่ห้อมันก็จะมี อย่างสมมติว่าอย่างในกรณีว่าอย่างดินทรายหรือปุ๋ยที่เขาตัดมาให้18 18 18 16 8 18เนี่ย แล้วก็จะมีบวกข้างหลังให้ครับนี่คือนั่นก็โอเคเลยครับคือเราว่าปุ๋ยก็ดีเขาจะมี แร่ธาตุรองมาให้นะครับไม่ว่าจะเป็น บวกตัวอะไรไปข้างหลังไอ้3ตัวนะครับผมก็ แล้วแต่ครับผมก็ เนาะ ก็ถ้าเป็นรอบ2นี่พยายามเน้นเอา ตัวหน้ากับตัวหลังนะครับผมตัวกลางเราไม่ต้องไปเน้นเพราะตัวกลางเราบำรุง รากบำรุงต้นแล้วเราจะเน้น รอบ2นี่คือบำรุงเน้น ต้นกับรวงนะครับผมก็จะเน้นเอาหน้าตัวหน้ากับตัวหลัง มันแล้วแต่ยี่ห้อนะครับบางยี่ห้อก็จะเป็น ตัวหลังก็อยู่ประมาณ25หรือ46แล้วแต่บางคนก็จะใช้สูตร00 46มั่งนะครับผม หรือบางคนก็ จะใช้ถ้าคนมีตังค์หน่อยนะครับผมก็จะใช้สูตรเสมอ15 15 15หรือ16 16 16ก็ได้นะครับผมอันนี้สำหรับปุ๋ยที่ รอบ2เนาะ รอบ2แต่ ถ้าเป็น ส่วนมากที่ผมจะใช้ผมก็จะเน้นอยู่ที่ตัวหน้าตัวหลังคืออย่างผมก็จะเน้นอยู่ที่18 16 8 18นะครับผม ก็เน้นตัวแต่ก็ไม่ให้ขาดตัวกลางนะครับผมก็ยัง ปอ แม่ปุ๋ย3ตัวนี้ก็เราก็เนาะ หลายพื้นที่หลายดินที่เราทำมาหลายปีมันก็เสื่อมโทรมไปนะครับผมเราก็ไม่อยากให้จะขาด ตัวใดตัวหนึ่งนะครับผม ก็ พามาดูนะครับผมก็มาพูดคุยกันด้วย ไม่ว่าบิงล่างบิงบนนะครับผมแล้วก็การใช้ปุ๋ยของช่องบ้านสวนพอเพียงสุภาพฟาร์มนะครับผม ก็ เข้ามาพูดคุยกันได้นะครับผมเข้ามาแนะนำกันได้นะครับเข้ามาเพิ่มเติมเข้ามา พูดคุยกันครับผมก็เป็นแปลงสาธิตเนาะลอง ทำก็เป็นปีแรกที่ทำนาปรังนะครับผมเป็นปีแรก ก็ปัญหาก็เจอเยอะนะครับผมเพราะ ไม่ว่าจะเป็นหนาวหรือน้ำมันแห้งไว เราไม่ค่อยมีเวลาด้วยก็ต้องมาดูแลตอนเย็นเอาเช้าก็ต้องรีบไปทำงาน นะครับผมก็ต้องไปทำงานประจำเนาะ ก็กลายเป็นว่าปีนี้เป็นปี สาธิตก็แล้วก็เป็นแปลงสาธิตก็เป็นผมเจาะน้ำบาดาลแล้วก็ใช้ ไฟ ไฟ ใช้ submerse ต่อไฟโดยตรงก็อาจจะหนักหน่อยนะครับผมไฟก็ไม่ได้ ไม่ค่อยเต็มร้อยสักเท่าไหร่ครับสำหรับปีนี้นะครับผมปีแรก เราก็ได้ศึกษาปัญหาไปด้วยนะครับผม อย่างบิ่งนี้ครับอย่างที่เห็นเนี่ยครับผมก็ เหลืองมีตายมั่งเป็นบางจุดนะครับผมบางที น้ำก็จะปล่อยถึงก็จะทั่วถึงกันก็อย่างที่เห็นเนี่ยครับผมก็ เป็นไปตามสภาพ ค่อยบำรุงเอานะครับผมแต่เหมือนแปลงเนี้ยแปลงบนนี้ก็จะ ได้น้ำเสมอนะครับผมเพราะผม วิทน้ำเข้าบ่อแล้วก็ผมจะต่อท่อลงมาบิงนี้ด้วยนะเพราะจะได้ไม่ต้องเสียเวลาเลยเนาะ ครับฝากไปด้วยกับคลิปนี้กับช่องบ้านสวนพอเพียงสุภาพฟาร์ม นะครับผม ก็อย่าลืมก็แล้วกัน การเนาะแล้วแต่สูตร บางทีก็ผมก็แนะนำเลยนะครับผมดูทาง YouTube นะครับมีหลายช่องไม่ว่าจะเป็นวิธีการใช้ปุ๋ยวิธีการผสมแบบปุ๋ยตัดนะครับผม หรือถ้าเราไม่มีเวลาหรือบางทีอาจจะงงหน่อย หรือดูตามช่อง YouTube ตามช่องเกษตรเยอะมากนะครับผมก็ศึกษาตลอดอยู่ในช่องเกษตรนะครับผมบางทีก็ไม่เข้าใจเราก็โทรไปหาพูดคุยกับเกษตรมั่งอะไรมั่งนะครับผม ก็เข้าไปดูได้นะครับผมนะวิธีการผสมปุ๋ยวิธีการใช้ปุ๋ยสูตรไหนเหมาะกับดินยังไงอันนั้นศึกษาได้นะครับผมเข้าไปดูแล้วก็ไปศึกษาได้เลย นะครับผมหรือไม่มั่นใจแล้วก็ โทรไปถามเกษตรก็ได้ครับผม นะครับฝากไปด้วยกับ ช่องบ้านสวนพอเพียงสุภาพฟาร์มวันนี้พามาดู แปลงนาข้าวกข61แปลงสาธิตนะครับผม 63/64 นะครับ วันนี้ ก็มาเย็นหน่อยเนาะก็กว่าจะให้อาหารไก่เสร็จอะไรเสร็จ นะครับผมก็หลายอย่าง ที่สวนก็กำลังทำหลายอย่างนะครับผมครับฝากไปด้วยคอยติดตามคอยกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับผมเดี๋ยวคลิปหน้าเราก็จะ ทำเป็น EP ขึ้นมา ต่อเนื่องจนกว่าจะได้เกี่ยวข้าวนะครับผมแล้วก็จะได้มาพูดคุยว่าผลผลิตได้เท่าไหร่ รายจ่ายเราต้องเท่าไหร่ นะครับผมยังไงก็ฝากไว้ด้วยสำหรับคลิปนี้นะครับผมคลิปหน้าเจอกันใหม่ส่วนคลิปนี้ต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ